สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 9:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานเข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ด้วย โอกาสนี้ทรงกดกระดิ่งเพื่อเปิดป้ายศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนธนาคารออมสินอุปถัมภ์บ้านเทอคีตั้งอยู่ที่บ้านเทอคีหมู่ 8 ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งบ้านเทอคีตั้งมานานกว่า 25 ปีอยู่ในพื้นที่ห่างไกลยังไม่มีสถานศึกษาเมื่อแรกสร้างศูนย์การเรียนในปี 2564 ต้องใช้ใต้ถุนบ้านของผู้ปกครองเป็นห้องเรียนชั่วคราวเป็นโรงอาหารและที่พักนักเรียนบ้านไกล ปัจจุบันธนาคารออมสินได้สนับสนุนงบประมาณจัดสร้างอาคารเรียนโรงอาหารและห้องสุขาทำให้มีความพร้อมจัดการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่มากขึ้น ด้านการศึกษาเน้นส่งเสริมให้นักเรียนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงฝึกอ่านเขียนและสะกดคำจัดกิจกรรมรักการอ่านใช้ห้องสมุดซึ่งมีหนังสือมากกว่า 1,000 เล่มให้นักเรียนได้ยืมกลับไปอ่านที่บ้าน ในการนี้มีพระราชดำริให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆจะได้พูดภาษาไทยได้คล่องขึ้นเรียนหนังสือได้เข้าใจมากขึ้นกิจกรรมฝึกอาชีพมีปราชญ์ชาวบ้านสอนจักสานไม้ไผ่ส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของการสหกรณ์รู้จักการออมจดบันทึกเป็นคิดคำนวณได้ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีสำนักงานเกษตรจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนองพระราชดำริทั้งการจัดหาแหล่งน้ำปรับโครงสร้างดินปรับพื้นที่ลาดชันให้เพาะปลูกได้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์และยึดหน้าดิน นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอช่วยทำโรงเรือนปลูกผักสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักอบรมให้ความรู้เรื่องการปลูกผักเมืองหนาวและไม้ผลอาทิ เบบี้ฮ่องเต้อะโวคาโดซึ่งผลผลิตพืชผักเมืองหนาวเจริญงอกงามดีนำไปประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันได้แล้ว ภายในโรงครัวจัดวางสิ่งของตามหมวดหมู่เป็นระเบียบเรียบร้อยผลผลิตที่มีมากส่วนหนึ่งจะแปรรูปเก็บไว้บริโภคอาทิไข่เค็มผักกาดดองนักเรียนทุกคนจะได้รับประทานอาหารครบ5หมู่ เด็กที่มีน้ำหนักปกติจะได้ดื่มนมวันละ1แก้วส่วนเด็กน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ได้ดื่มนมวันละ2แก้ว จากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆทำให้ศูนย์การเรียนตชด.แห่งนี้ดำเนินงานไปได้ด้วยดีในอนาคตจะขยายการพัฒนาจากสถานีศึกษาสถานศึกษาสู่ชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้สร้างความร่วมมือและเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างกันตลอดไป ต่อจากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตีนดอยตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเพื่อขยายโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีสถานศึกษามีความรู้อ่านออกเขียนได้ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น102คนเป็นนักเรียนบ้านไกล40คนส่วนใหญ่เป็นชาวปากากยอ สำหรับการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกชมรมศิษย์เก่าช่วยการพัฒนาสภาพพื้นที่โดยรอบรวมทั้งกิจกรรมต่างๆระหว่างศูนย์การเรียนกับชุมชน นอกจากนี้สมาคมแม่บ้านตำรวจให้การสนับสนุนแบตเตอรี่เก็บพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพ ส่วนโครงการตามพระราชดำริที่มีหน่วยงานต่างๆร่วมกันบูรณาการเน้นการเสริมสร้างความรู้ทางวิชาการโดยให้ความสำคัญกับการอ่านเขียนในชั่วโมงเรียนและคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านเข้าร่วมโครงการอ่านออกเขียนได้เพื่อสร้างความเข้าใจอย่างยั่งยืน ด้านกิจกรรมการเกษตรได้ผลผลิตเพียงพอต่อการนำมาบริโภคภายในโรงเรียนและนำไปจำหน่ายให้กับชุมชน โดยได้จัดทำโรงเพาะกล้าซึ่งสามารถช่วยกำหนดระยะเวลาการให้ผลผลิตได้ครอบคลุมตลอดปีและมีการต่อยอดองค์ความรู้ด้วยการฝึกวิชาชีพการแปรรูปผลผลิตการเกษตร โดยเป็นโรงเรียนนำร่องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันผลงานวิชาการแนวปฏิบัติที่ดีด้านการส่งเสริมอาชีพปี 2564 และได้ขยายผลการผลิตเป็นชาใบหม่อน ซึ่งสามารถนำองค์ความรู้ขยายผลสู่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีแหล่งอาหารไว้บริโภค มีอาชีพทำกินพอให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว นอกจากนี้ทางกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกสีไวโอลิน เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางอารมณ์ และฝึกให้ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ทรงชื่นชมการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ และยังส่งเสริมพัฒนาการที่ดีให้กับเด็กในท้องถิ่นห่างไกลได้เป็นอย่างดี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 7:54 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้ทอดพระเนตรผลการเอ็กซเรย์อาการป่วยของสุนัขชื่อดีใจสายพันธุ์ชิสุเพศผู้อายุ 7 ปีที่เข้ารับการศัลยกรรมซ่อมเอ็นเข่าไขว้หน้าขวาฉีกขาด เสร็จแล้วทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางสัตวแพทย์สำหรับการทรงงานวิสัญญีและการผ่าตัดภายในห้องศัลยกรรมปลอดเชื้อตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ โดยทีมสัตวแพทย์ทำการเตรียมสุนัขสำหรับการผ่าตัดรักษาอาการป่วยจากนั้นทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ทั้งนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภาวะเอ็นเข่าไขว้หน้าฉีกขาดในสัตว์เลี้ยงมักพบจากสาเหตุการอ่อนแอหรือความเสื่อมของเส้นเอ็นในกรณีที่สัตว์มีอายุมากหรือได้รับอุบัติเหตุ การรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดศัลยกรรมสร้างเอ็นเข่าเทียมจะช่วยเสริมความแข็งแรงของข้อเข่า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ที่จังหวัดมหาสารคาม วันนี้เวลา 17:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่วิทยาลัยน้อมนำหลักการดำเนินโครงการเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในวิทยาลัยซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพถึงปริญญาตรีรวม 2,016 คนก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2565 มีกิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อนพี่สอนน้องบ้านในวิทยาลัย มีอาสาสมัครของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One 37 คน มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิกเน้นกิจกรรมจิตอาสาอาทิดนตรีกีฬานันทนาการกิจกรรมสร้างสรรค์ทางศิลปะ จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานคำแนะนำและให้กำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกจากสถานศึกษาต่างๆด้วย และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตซึ่งจังหวัดมหาสารคามมีสมาชิก To be Number One กว่า 169,000 คน มีชมรมครบทุกประเภท 142 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ 121 แห่ง
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา 2564 วันนี้เวลา 8:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วยปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ 1 คนและมีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตสำเร็จการศึกษาจำนวน 1,792 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมีเป้าหมายในการพัฒนามหาวิทยาลัยเพื่อความยั่งยืนโดยได้ดำเนินการด้านต่างๆอาทิการปลดปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2040 การสร้างผลกระทบเชิงบวกของงานวิจัยและนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดการพัฒนาสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ ในการนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าการทำงานให้สำเร็จผลแน่นอนและสมบูรณ์ตามเป้าหมายนั้นจะต้องใช้ความรู้ความสามารถพร้อมทั้งคุณสมบัติที่สำคัญในตัวบุคคลหลายประการเป็นต้นว่าความคิดสร้างสรรค์ความตั้งใจมั่นคงความอุตสาหะพยายามความรับผิดชอบความรอบคอบระมัดระวังและความสุจริตเป็นธรรม คุณสมบัติทั้งนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนจำเป็นต้องสร้างสมอบรมให้เพิ่มพูนขึ้นในตนให้ได้การสร้างเสริมคุณสมบัติดังที่กล่าวแม้อาจจะดูเป็นเรื่องยากแต่ก็เป็นเพียงในระยะต้นๆเท่านั้น เพราะเมื่อได้พยายามปฏิบัติให้เคยชินเป็นปกติแล้วก็จะทำได้สะดวกคล่องตัวขึ้นไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหนักกายหนักใจประการใด งานที่เคยเห็นว่ายากหรือมีมากก็จะปฏิบัติได้โดยง่ายและรวดเร็วทุกอย่างทั้งได้รับผลสมบูรณ์ที่พึงประสงค์ แต่โดยทางตรงข้ามหากไม่รู้จักสร้างเสริมเพิ่มพูนคุณสมบัติในตนก็จะเป็นการบั่นทอนความรู้ความสามารถทุกอย่างให้ลดถอยลงเป็นลำดับรวมทั้งความคิดอ่านก็จะพลอยเสื่อมลงด้วยงานที่ง่ายก็จะกลายเป็นยากและลงท้ายก็จะทำไม่สำเร็จต้องเสียงานและเสียคนไปในที่สุด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจและยึดถือเป็นหลักในการพัฒนาตนพัฒนางานเพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมือง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง วันนี้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจังหวัดลำปางประจำปี 2566 โดยได้รับฟังการบรรยายสรุปการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยองค์ความรู้นวัตกรรมและทัศนคติที่ดีและถูกต้อง โดยได้รับฟังผลการดำเนินโครงการเด่น 5 โครงการจาก 331 โครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางลงพื้นที่พัฒนา นอกจากจะสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนแล้วยังสร้างมูลค่าเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า 10 ล้านบาทภายในเวลา 1 ปีหลังจากที่มหาวิทยาลัยดำเนินการร่วมกับชุมชนและเครือข่ายในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมที่มุ่งสร้างนักศึกษาราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมพร้อมกับได้ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นได้ลงพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของชุมชนต่างๆที่มหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนอาทิ ห้องผลิตสินค้าที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผลิตภัณฑ์ผ้าทอ กลุ่มการจัดการเกษตรต้นทุนต่ำผลผลิตสูงแบบครบวงจรและกลุ่มการจัดการน้ำอุปโภคบริโภคของชุมชน
องคมนตรีร่วมพิธีทำบุญปีใหม่ประจำปีของมูลนิธิโครงการหลวงและประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 4/2566 วันนี้ที่อาคารอำนวยการกลางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารเป็นประธานในพิธีทำบุญปีใหม่ประจำปีร่วมกับผู้แทนหน่วยงานคณะอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวงโอกาสนี้ได้ร่วมกันน้อมจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 4/2566 โดยได้ปรับปรุงโครงสร้างการบริหารงานเพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติเปิดโอกาสให้บุคลากรได้แสดงศักยภาพและร่วมกันสร้างผลสำเร็จของงานอย่างเต็มประสิทธิภาพตามวิสัยทัศน์ของมูลนิธิโครงการหลวงคือมุ่งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนบนพื้นที่สูงรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนภายใต้รูปแบบการพัฒนาทางเลือกที่เรียกว่าโครงการหลวงโมเดล ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางตามหลักการพระราชทานคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาและตามวัตถุประสงค์พระราชทานคือให้ป่าอยู่ในส่วนที่เป็นป่าและทำไร่ทำสวนในส่วนที่ควรเพาะปลูกสามารถรักษาหมวกธรรมชาติคือป่าไม้และขยายหมวกจากพืชทางเลือก ที่ปัจจุบันได้ส่งเสริมกว่า 3,210,000 ไร่ทั้งนี้จากการพัฒนาในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเป็นระยะเวลากว่า 6 ปีได้นำมาสู่ผลของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือพื้นที่ฝิ่นหมดไปจากชุมชนเลอตอและมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นกว่า 350 ไร่
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย โครงการเอสแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยชมรมผู้สูงอายุมสวสมาชิกราชสกุลชยางกูลสำนักงานตรวจสอบภายในกองทัพอากาศอัยการจังหวัดรุ่นที่ 38 สมาคมศรัทธาธรรมาภิบาลพระสงฆ์และกรรมการวัดศรีเกษตรารามจังหวัดกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จิตอาสาคุณธรรม สวพ FM 91 โรงเรียนนนไทย จังหวัดนครราชสีมา คณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ 14 โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม จังหวัดกำแพงเพชร บริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัด สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ โรงเรียนส่องแสงวิทยาจังหวัดสงขลา โรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูล จังหวัดชัยภูมิ นายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ